ไข่ดีไข่เยอะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนครับ ครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งตั๊กแตนอายุ ยี่สิบแปด วันครับ ติดปีกนี่ก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะติดปีกเรียบร้อย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับและก็มีการจับคู่ให้เห็นบางคู่นะครับเนาะผมก็ต้องเสริมอาหารตัวใหม่เพื่อให้ไข่ ที่แข็งแรงจากก้อนหนานี้คือเสริมอาหารไก่น้อยนะครับเนาะหัวอาหารไก่น้อยนี่ก็ เริ่มจับคู่ก็ให้อาหารไก่ไข่นะครับ เพื่อเด็กไข่ที่สมบูรณ์และแข็งแรงครับโดยเฉพาะคอกใดที่ผมเอาไข่ เพื่อผลิตให้ลูกค้าและ ไว้ขยายในฟาร์มผมก็สิบำรุง อาหารไก่ไข่นะครับ เว้นแต่ว่าคอกนั่นเลี้ยงจำหน่ายตัวผมก็บ่ได้เสริมนะครับเอาง่ายๆครับบ่มีหลักการหยังมากมายครับ เฮาก็เฮ็ดให้มันสมบูรณ์นะครับให้มันแข็งแรงนะครับก็เสริมไปนิดๆหน่อยๆนะครับเนาะบ่มีผิดบ่มีถูกครับบ่เสริมก็ได้ก็แล้วแต่ มาตรฐานมาตรฐานของแต่ละฟาร์มแต่สำหรับผมแล้ว การเลี้ยงนะครับผมก็เสริม ให้เขาแข็งแรงนะครับเนี่ยบินดีแข็งแรงดีครับนี่บ่มี บ่มีตายครับบ่ง่ายครับฝนตกค่ำฝนอะไรก็บ่มีตายครับแข็งแรงครับ แต่กันยั่วเงี้ยยั่วเงี้ยยั่วเงี้ยอยู่ครับนี่ คอกนี้เสริมอาหารให้ตั้งแต่คาบที่สองครับคือผมให้หัวอาหารไก่หน่อยนะครับให้มาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งนี่ครับติดปีกแล้วก็จับคูเป็นบางคูแล้วผมก็เสริม อาหาร ไก่ไข่นะครับเพื่อไข่ที่ได้หลายได้เยอะนะครับกับผมก็ไม่ได้ให้ทุกคอกนะครับเนาะให้เฉพาะคอกที่เขาเสียเอาไข่คอกที่เลี้ยงจับตัวขาย ก็เลี้ยงอีกแบบนึงครับเราก็ต้องไปให้หัวอาหารไก่ไข่นะครับเพื่อประหยัดต้นทุนและหลายสิ่งหลายอย่างนะครับองค์ประกอบนะครับในการกินตัวนะครับ อาจจะเป็นรสชาติแตกต่างกันนะครับ แต่ว่าให้มีอยากให้มีขอตำหนิหมองนี้นะครับเพราะฉะนั้นเลี้ยงด้วยยา อย่างนั้นนะครับอย่างเดียวนะครับเนาะ นี่ครับ อายุยี่สิบแปดวันนะครับเนาะมีจับคู ครับมืออีกจักมืออื่นผมก็จะเอาไส้เขาแล้วก็เฮ็ดบ้านใหม่นะครับเนาะจับคูแล้วเพิ่นก็บ่กินกันหรอกครับหน่อยเพิ่นสิกินกันบ้านบ่จำเป็นต้องหกนะครับพี่น้อง ก็สิเฮ็ดให้มันแปลนมาที่นี่ครับ เพื่อเขาสิได้หากองทรายได้ง่ายๆนะครับเนาะได้ไข่หลายๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับสอบถามเพิ่มเติมผมได้นะครับเนาะ ที่ ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หรือว่า อาจสิเข้าไปทาง Google Map นะครับพิมพ์ตองเตยฟาร์มนะครับ ให้คุณสิริพามาก็ได้นะครับเนาะอยากมาเยี่ยมมาชม ที่บ้านที่ฟาร์มนะครับสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีครับ